เซเบิลรัสเซีย ขนสัตว์ที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลก ในโลกของเสื้อผ้าแฟชั่นขนสัตว์ มีขนสัตว์ชนิดหนึ่งที่ได้รับการยกย่องว่ามีมูลค่าสูงที่สุดในโลก นั่นก็คือเซเบิลรัสเซีย สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตระกูลพังพอน ขนของมันมีชื่อเสียง ยาวนานกว่าร้อยปี เหตุผลที่ทำให้ขนเซเบิลรัสเซียมีราคาสูงมาก คือความหายาก เซเบิลเป็นสัตว์ที่หายากและมีถิ่นกำเนิดในรัสเซีย มันอาศัยอยู่พื้นที่ห่างไกลในป่าหนาวแถบไซบีเรีย การล่าจึงต้องใช้ความชำนาญสูง นอกจากนี้กฎหมายรัสเซียยังควบคุมการซื้อขายอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันการล่า ซึ่งขนเซเบิลมีความนุ่มละเอียดเป็นพิเศษ มีความเงางามและเบาราวกับขนนก ถูกจัดว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่นุ่ม ลื่น และเบาที่สุดในโลก ทำให้สวมใส่สบาย แต่ให้ความอบอุ่นสูง ความพิเศษของขนเซเบิลไม่ได้อยู่แค่ความนุ่ม แต่ยังมีประกาย ความเงาที่เปลี่ยนเฉดสีได้ตามแสงที่ตกกระทบ มีรายงานว่าเสื้อโค้ทขนเซเบิลรัสเซียเคยถูกขายในราคาที่สูงถึง สามสิบเก้า ล้านบาทในปี สองพันสิบห้า